พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนาดูดิสนีย์ไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายคลับเป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต
พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
ว่าจะไปแต่งหน้านั่งสมาธิ ดำน้ำ ปลูกปะการัง ทำอาหาร นวดสปา ปลูกป่า ดำนา ดูนิดนิ่งไอแลนด์ ตีกอล์ฟ ล่องเรือ ส่องสัตว์ ดูละครเวที ดูคอนเสิร์ต ทำขนม จัดดอกไม้ ไปเที่ยวตลาดน้ำ เรียนถ่ายรูป ไปดูชุมนุมเก่า เข้าสัมมนาปลูกดอกไม้ เรียนเต้น แล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
อ๋อ เยอะเนาะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต